เออเจ๊เทนดีกว่าเยอะ
ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์ได้ไหมอ่าอันนี้ถามในมุมของแฟนลิเวอร์พูล
ถามผมใช่ไหม
อืม
ลุ้นได้ครับลุ้นได้
อืม
ลุ้นได้ครับ แต่ ผมว่ายังไงมันก็ยังยากอยู่ในปีนี้
อืมอืมอืม พี่ฟุกอะ
ครับแต่ไม่ อืม
เอ้าลุ้นได้ดิ
ได้ขนาดไหนได้แบบเต็งสองเลยไหมหรือยังไง
ได้ สองร่วมกันกับอาร์เซนอลน่ะ
อ๋ออืมอืม
อืม
มันมีเรื่องอุบัติเหตุระหว่างทางด้วยนะ
อ่าอ่า
อืมใช่
เรื่องของอาการบาดเจ็บเรื่องนั้นเรื่องนี้ท
ต้อี่งดูยาวๆใช่ไหม
วันนี้เราคุยกันอีกเรื่องนึงนะวันนี้เราคุยเรื่องนึงอ่ะตัวอาจจะสมบูรณ์ครบเต็มร้อยนะแต่พอระหว่างทางมันมีนู่นมีนี่
อืม
มีบอลยุโรปมีอาการบาดเจ็บมีติดโทษแบนอ่ะมันจะต่างกันตรงนั้นอ่ะ
อืม อ่าอ่า
แล้วเสร็จแล้วพอชาวบ้านเขาอาจจะมีสะดุดใช่ไหม
ใช่
อืม
เป๊ปไม่สะดุดไง
เออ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 
อืม ก็
พอชาวบ้านเขาสะดุดตัวเจ็บตัวนั่นตัวนี้เป๊ปก็เจ็บเหมือนกันนะ
แต่ไม่สะดุด
แต่เป๊ปไม่สะดุด
อืม
ครับผม
อืมนั่นแหละ
อืมอืม
นั่นแหละ
อะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งว่าคือตอนนี้ก็ต้องคุยว่าฟุตบอลของซิตี้ฟุตบอลของเป๊ปอะ มาถึงจุดที่ว่าเราหาจุดอ่อนไม่เจอ
อืม
ไม่ได้เวอร์นะแต่พูดจริงๆคือปีนี้
อืม
มันหาจุดอ่อนของเป๊ปอะเวลาจะ preview ในสตูอะผมยังหาจุดอ่อนมาคุยยังไม่ได้เลยอะ
ยาก ใช่
อยากจะหามุมอื่นมาคุยบ้างอะพี่ชัย อ
ใช่ครับ
ย่างย้อนกลับไปสักปี2ปีหรืออะไรเงี้ยเรายังได้คุยว่าเวลาขึ้นหมดโดนเข้าสวน
อืม
เวลาเซนเตอร์เจอตัวตัวแล้วมีปัญหาหรืออะไรแบบเนี้ยปีนี้มีลูกอย่างนั้นได้เห็นเปล่าไม่มีนะไม่มีตั้งแต่ปีที่แล้วซ้ำที่เริ่มจะอุดรอยรั่วตรงนี้หมดแล้วอะ
อืม
พอปีก่อนจะพูดเรื่องเจ้ากันซาโลเป็นแบ็ก invert เข้ามาเล่นได้ในปีนี้ไม่เอาแล้วชาวบ้านเขาจะไปเล่น
อืม
invert ไม่ต้อง
กูเปลี่ยนอีกแล้ว
ก็ใช้ ยอสโกกวาดิโอไงเล่นแบ็กซ้ายอะไรอย่างเงี้ย
นำ นำเขาไปหมดนำเขาไปหมดทุกอย่าง
อะไรอย่างเงี้ยจนไม่รู้ว่าแล้วจะหาจุดอ่อนตรงไหนอะมาคุยอะไรแบบเนี้ยเดอบรอยเจ็บ
แบบไหน อืมอืม
ทีมอื่นก็คงบอกว่าโอ้
หนักแน่
มีปัญหาเรื่องเดอบรอยเจ็บ
อืม
หนักๆดีกว่าเดิมอีก
ก็ไม่ได้มาคุยเรื่องจุดอ่อนอีก
เออ
อาวาเลสมาเล่นอีก ก็ไม่รู้จะว่าไงอ่ะกิริชเจ็บใช่ไหมได้โดกูมาอีกนิดรอโดกูมาปรับจังหวะนิดนึงนะมันยังแบบมีลูกแบบนิดๆหน่อยๆโดกูนะ
และ อืม อืมอืม
ลองนึกภาพดิ <laughs> โหดจัด
อืม
ใช่
เขาเรียกอะไรนะจับอะไรมันลงมันก็ได้หมดอ่ะ
แล้วก็กลายเป็นทีมที่มี percentage ของการชนะแม่ง
โอ้โหโหดจัดอ่ะอืม
99% 100%
ได้
เนี่ย
อะไรอ่ะนี่มีมาดิอุสนูเนสมาอีกอ่ะมา assist เกมล่าสุดอ่ะไอ้ลูกนี้ assist ให้ฮาลันน่ะ
อืมอืม อืม
วิ่งสับฟันปลาอะไรอีลุงตุงนางไปหมดจนไม่รู้จะจับใครอ่ะคือต้องให้เซนเตอร์เป็นท็อปวาทิตอ่ะถึงจะจับได้ลูกนั้นอ่ะ
อืม
จับห่ำเหรอครับหรืออะไร
<laughs> เอาไปดูไป
คือ
โคตรเลยตอบวัน
ลื้อดูดิคือแบบ แม่งวิ่งแบบ อะไร เอาเป็นว่าคือรู้ทั้งรู้ว่ากูต้องประกบฮาลันน่ะแต่มันวิ่งจนกระทั่งว่าฮาลันว่างโหม่งคนเดียวอ่ะ
เออ เออเออเออ
เออ
เขาเรียกอะไรปรัชญาของเป๊ป กวาร์ดิโอลานี่มันล้ำกว่าคนอื่นนะอันนี้ก็ต้องพูดตามตรง
ครับ จนไม่รู้จะถามว่าจุดอ่อนอยู่ตรงไหนอะพ่อ
อืม คือแม่งดีจัด
ครับผม
ดีจัดด้วยระบบก่อนเลยนะ
ครับ
ผมว่าตัวผู้เล่นก็ดีโอเคแหละแต่ตัวผู้เล่นพอเห็นอย่างที่บอกพอเจ็บพออะไรแต่แม่งไม่ยวบไม่รู้สึกอะไรเลย
เออ
เรือมันเรือใหญ่มากเอางี้แล้วกันพี่ชัยมีพวก
อืม อืม
ครับผม
เรือยอชต์อะไรเยอะพี่ชัยรู้อยู่แล้วถ้าเรือใหญ่เรือดีเรือไอ้นี่พอ ไม่รู้สึกกับแรงคลื่นที่มากระทบ
ตอนนี้สิ่งที่ผมหวังอย่างเดียวนะครับก็คือเป๊ปมึงไอ้เหี้ยรีบไปจากพรีเมียร์ลีกไปเลยรำคาญแล้ว
<laughs>
นั่นคือสิ่งเดียวที่จะทำให้ทีมอย่างยูไนเต็ดทีมอย่างลิเวอร์พูล
ให้ ให้เขา คว้าแบบสี่ถ้วยห้าถ้วยทุกรายการปีหนึ่งอะ
มึงไป ใช่
แบบให้มันจบในปีหนึ่งแบบทุกถ้วยอะ
ให้ เออให้จุดสูงสุด
คาราบาวคัพ ไอ้ทุกถ้วยอะอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมทุกวันนี้มึงติดแค่คาราบาวครับไม่ได้เหรอมึงก็เลยไม่ไปอย่างเงี้ยเหรอ ฮะ
คือตอนนี้แม่งได้แค่คาราวานครับเนี่ยแม่งอยากได้คาราบาวครับคือถ้าแม่งได้คาราบาวครับไปด้วยเนี่ยนะ
ให้แบบครบ ครบทุกถ้วย
มึงก็พอ
ไอ้เหี้ย ถ้าคาราวานมึงมาเนี่ยมึงมากรุงเทพเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวเขามี Honda Trip อะไรเนี่ยไปคาราวานอยุธยาเนี่ยมึงไปเมื่อไหร่เดี๋ยวกูพาไปเป๊ป
คือตอนนี้กูได้แต่นั่งภาวนามึงเอาสักทีนะเดี๋ยวพอ
อืม
อิ่มตัวสักทีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยทีมอื่นก็บอกอิ่มตัวสักทีเถอะพ่อ
จบยูโรไอ้เหี้ย ยูโรเซาเกตแม่งออกไป
เออ
มึงไปคุมทีมซะแล้วเดี๋ยวพวกกูจะได้เล่นกันบ้างลิเวอร์พูลแมนยูอาร์เซนอลสเปอร์
เออเออ
คือมันเป็นยุคของกูบ้างคือมันอย่างที่คุณฟุกบอกมันหาจุดอ่อนไม่ได้จริงๆนะฮะ
อืม
กว่าจะชนะแม่งนี่คุณเป็นแชมป์ดูกว่าแม่งจะยอมแพ้เนี่ยตอนนี้คุณเป็นแชมป์
เล่น เออ เออ
เกือบตาย
อืม
แต้มเดียว
มีปีหนึ่งแม่ง
เออ
จะ100 แต้มอีก
ลิเวอร์พูลเสียวเยี่ยวเหนียวอะปีนั้นน่ะ
ไม่ได้แชมป์
อืม
นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นมึงไม่ไปสู้
เมื่อไหร่จะยอมสักทีอะไรเงี้ยอืม
แม่งเป็นคนไม่ยอมคน
นะ
ประมาณนี้ครับ